สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAMONSEI นะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวของไร้สาระกว่าที่เคยซื้อซื้อมานะ ไม่รู้แหละ ผมว่ามันไม่สาระแต่ไร้มันไม่ไร้สาระแต่ว่า ใครอาจจะว่าไร้สาระก็แล้วแต่แต่เรามาชมกันเถอะนะ ก็คือวันนี้จะมาอัปเดตของพวกที่เป็นในหมวดหมู่ของไลฟ์สไตล์ที่เป็น Prada นะครับไม่ว่าจะเป็นกระบอกน้ำกระบอกข้าวอะไรต่างๆ แล้วก็ได้เพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่งนะ ก็ตอนนี้ชีวิต complete แล้วในเรื่องของตัวไลฟ์สไตล์เพราะว่าราคาตัวนี้สูงมากไม่กล้าซื้อแล้วไม่เหมือนเมื่อสมัยช่วงแบบโควิดที่มันราคายังไม่แพงเท่าไหร่นะ ก็มา recap กันก่อนนะว่าผมมีอะไรบ้างนะครับ ก็ในส่วนของอันแรกที่เราเคยทำรีวิวก็จะเป็นตัว Prada กระบอกน้ำใบนี้นะครับ ซึ่งเป็นเป็นสีฟ้าความจริงอยากได้สีดำแต่ว่ามันเหลือสีฟ้าใบเดียวนะครับ ราคามัน สี่พัน มั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็เอาสติกเกอร์เนี่ยมาติดนะครับ แต่เป็นสติกเกอร์ของแบรนด์ที่เป็น Plantae คือโปรตีน plant-based นะครับ ก็วันนั้นซื้อแล้วเขาก็แถมมาก็เลยมาติดตกแต่งให้มันดูไม่น่าเบื่อนะครับ เกินไปนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ใบนี้ก็ใช้อยู่เวลาไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยนะครับ ต่อไปนะครับ อันที่สองคือกระบอกน้ำนะครับ กระบอกน้ำเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเป็นไซส์เล็กกว่านะครับ แล้วก็เป็น plain นะมีคำว่า Prada ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น edition ที่มัน collab ตัว Black and Brown นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะ เก็บความร้อนความเย็นได้ดี แล้วก็ไซส์มินิพกพาง่ายนะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดซื้อมาอยู่ประมาณ สามพันสองร้อย ที่ King Power นะครับ ตอนนี้ราคา เจ็ดพันหกร้อย ไม่กล้าซื้อแล้วนะ อันนี้ เจ็ดพันหกร้อย ที่ราคา ที่ในช็อปนะครับ ต่อไปที่สองนะอันนี้ accessory ไม่ครบนะครับ มันอยู่ข้างบนนะครับ ไม่ได้ถือมา อันนี้เป็นตัวกล่องข้าว Prada นะครับ ก็เป็นแบบนี้เป็น อ่ามาในส่วนของคอลเลกชันเดียวกันนะครับ ก็ เป็นตัวฝาฝา bamboo นะฝาเขียงแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นโลหะ แต่เขาเรียกว่าเป็นกล่องแซนด์วิชอะคือไม่อยากให้ใส่ของเปียก เพราะว่ากลัวในส่วนของถ้าบ้านเรามีข้าวแกงอะไรเงี้ย ถ้ามาเลอะตรงนี้แล้วเราไม่ได้เช็ดทันทีมันจะทำให้ซึมแล้วก็เป็นดวงได้ ส่วนตัวก็คือว่าเลยไม่ได้ใส่ข้าวแกงอะไรนะครับ เป็นใส่ของแห้งไปกินที่ทำงานอะไรเงี้ย ก็ทำให้แบบ เพื่อนๆที่ทำงานอาจจะหมั่นไส้บ้างนิดนึงเล็กน้อยนะ แต่เราก็มีความสุขของเราอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของช้อนส้อมนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งได้มาแล้วก็จะมาอัปเดตที่เป็นที่มาของคลิปนี้นะครับ เป็นช้อนส้อม Prada นั่นเองนะครับ ซึ่งน้องเขาไม่ได้มาเปล่าๆนะ น้องเขามาเพาส์ กุ้งกิ้งอันหนึ่งนะ เป็นอันเล็กๆ เอาไว้ใส่ช้อนส้อมนะ ซึ่งตามจริงแล้วผมก็เล็งตัวเนี้ยมานานแล้วแหละ แต่ว่าความที่ Prada เนี่ย ผมก็ไม่รู้นะว่ามันขายช้อนส้อมอย่างเดียว แล้วมันจะราคาถูกเกินไปหรอ มันเลยต้องให้เพาส์มาในเซ็ต คือไม่สามารถแยกซื้อได้ มันราคาที่ช็อปตอนนี้มันอยู่ หมื่นหกพัน นะ ผมว่ามันมาแพงไอ้ตัวกระเป๋าผ้าเพาส์เนี่ยแหละ เดี๋ยวให้ขอให้รถมันวนเวียนไปก่อนนะครับ คือมันน่าจะเป็นช่วงกลางวันแล้วคนสั่ง Grab กันมาเยอะมาก ตอนนี้คือมอเตอร์ไซค์วิ่งกันวุ่นเลยนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า เหตุไฉนเขาถึงจะต้องแบบมาช่วงนี้ แล้วผมก็มาว่างช่วงนี้ แล้วอัดคลิปตอนนี้มาเลยทำให้แบบเกิดเหตุการณ์ที่แบบเสียงน่าจะแทรกเข้ามาในคลิปค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวจะลองลดเสียง surround ลงดูนะครับ คราวนี้เรามาดูรีวิวตัวกระเป๋าผ้าที่มันดูน่าจะแพงๆแหละก่อนนะ คือมันก็จะเป็นตัวในส่วนของ Prada Plate ตัวนี้นะครับ ข้างหน้าอันเล็กๆนิดนึงนะ มาพร้อมกับเขาเรียกว่าเป็น string bag ก็เป็นกระเป๋าหูรูดอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หนัง Saffiano ทั้งหมดเลยนะครับ เวลารูดเนี่ยมันยังให้ความฝืดนะ มันไม่ได้แบบเป็นฟรีอะไรเลยนะ คือมันค่อนข้างที่จะฟิต แล้วก็ทำให้รู้สึกแบบมีความหนืด คือมันไม่ได้แบบไหลออกมาง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย ส่วนห่วงตัวนี้นะครับ ถ้าดูให้ดีมันก็จะมี เขียนคำว่า Prada ตรง เป็นลายลายแบบนี้นะครับ ตรงห่วงที่มัน เอาไว้ร้อยข้างบนนี้นะ ข้างในก็จะเป็นแค่ไนลอนแบบง่ายๆ ไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็จะเป็นแค่โล่งๆแบบนี้นะ อันนี้แหละ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทแบบ ไร้ซึ่งเหตุผลใดๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Prada ในส่วนของตัวช้อนส้อมนะครับ มันก็จะมาในกล่องเคสแบบนี้นะครับ สีเทานะ ข้างหน้าเขียนว่า Prada นะครับ เปิดออกมาเราก็จะพบกับตัวช้อนส้อม ช้อนส้อมเนี่ย ก็จะมาช้อนส้อมและ ไอ้นี่หรือเปล่า ที่เขาตรวจลิ้นหรือเปล่า ไม่ใช่นะ คือหลายๆคนเวลาเห็นแบบแรกก็จะบอกว่ามันคือที่แบบ คุณหมอเอาไว้ดูในปากหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะ มันคือมีด ถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดูตรงนี้ มันจะเห็นว่ามันมีสัน ความ curve นิดนึงนะ ก็คือว่ามันจะค่อนข้างคมหน่อย แต่ไม่ได้คมขนาดแบบบาดมือ มันแค่แบบบางกว่าตัวอื่นๆนั่นเองนะ มันเอาไว้เป็นแบบมีดในการแบบ หั่นชิ้นเนื้ออะไรเงี้ยแล้วเราทานแล้วก็จะแบบ มีความแบบดัดจริตเบาๆอะไรเงี้ยในการแบบกินข้าวอะไรเงี้ยนะครับ ก็ในส่วนของช้อนส้อมนะครับ ก็จะมีคำว่า Prada ติดอยู่บนช้อนส้อมอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ข้างหลังเป็น black and brown ซึ่ง เราทานข้าวอะไรเงี้ย เราก็จะเห็นคำว่า Prada เราอาจจะแบบทำให้อาหารมื้อนั้นจากที่เป็นแบบข้าวคลุกน้ำปลาอาจจะรู้สึกแบบเป็นข้าวที่แบบ วิเศษวิโสแบบอร่อยขึ้นมาทันทีเลยนะ เพราะว่าเรากินช้อน Prada อันนี้ก็เวอร์ไปนะ จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ เพียงว่ามันเป็นความฟินอย่างเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้เวลาใส่แล้วก็ดูเป็นคุณผู้ชายที่รักโลก พกของใช้ส่วนตัวไม่ได้พกช้อนพลาสติกอะไรเงี้ยนะ เพิ่มภาระให้เรานะครับ แล้วก็เพิ่มความเก๋ให้เรา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นแค่การรักโลกอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งทุกวันนี้เวลาผมพกไปข้างนอกผมก็ไม่ได้ใส่กระเป๋าเพาชไปหรอก เพราะว่ามัน เอาไปใส่อย่างอื่นดีกว่านะ เดี๋ยวให้มอเตอร์ไซค์เขาเดินนิดนึงนะ ไม่รู้ว่า Grab ใช้ รุ่นกับ มอเตอร์ไซค์อะไรทำไมมันเสียงดัง อืม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนกระเป๋าพาวช์เนี่ยทุกวันนี้ก็มาใส่ของเวลาเราแบบ ไปข้างนอกอะไรเงี้ย ก็คือไม่ว่าจะเป็นแฮนด์ครีมอะไรเงี้ย หรือว่าน้ำยาลบรอยเสื้อ แล้วก็พวกแบบ เล็กๆน้อยๆนะ คือมันประหยัดที่ในกระเป๋าดีนะครับ ทำให้เราไม่ต้องแบบเสียพื้นที่เยอะ แล้วก็รูดไปก็จะเป็นประมาณนี้นะ เอาไว้ใส่ของทั่วไป ก็เป็นจบนะครับ ก็คลิปนี้เพียงแต่มาเป็นคลิปในส่วนของอัปเดตละกันว่าผมซื้ออะไรไปบ้างนะ ทุกวันนี้ก็คิดว่าไม่ซื้อแล้วนะ เพราะว่าทุกอย่างมันราคาแพงมาก กล่องข้าวนี้ผมซื้อมา สามพันห้าร้อย มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้ก็ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่ากับตัวกระบอกน้ำนี้แล้ว คือถึงจะชอบจริงๆนะ ก็คงซื้อไม่ไหวแล้วนะ ตอนนี้ก็ถือว่าเท่าที่มีแล้วก็ไม่ขายด้วย เพราะว่ากะซื้อมาสะสมแล้วก็ใช้เองเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจนะ ตอนนี้รู้สึกว่าใน Prada ยังมีนะ แต่แอบเห็นใครที่ไป outlet ที่เมืองนอก มันก็มีขายในร้าน outlet นะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามันเท่าไหร่ ถ้าใครไปเดินเนี่ยก็ลองอัปเดตในคลิปนี้ดูบ้างนะ เพราะตอนเนี้ย ไม่ได้ไปไหนเลยนะ ก็เลยถ้าซื้ออะไรก็คือซื้อจากช็อปไทยอย่างเดียวนะครับ ขี้เกียจไปเดินเมืองนอกด้วยแหละ ประมาณนี้ แล้วก็รุ่นนี้รู้สึกว่าจะไม่มีนะครับ แต่ว่ามันน่าจะเป็นรุ่นอื่นที่มันแบบเป็นตัวแบบ กระจกนิดนึงอะไรเงี้ย ก็ เจ็ดพัน แล้วอะอะไรเงี้ย ส่วนนี้ก็ หมื่นหกพัน แต่ผมบอกความจริงให้นะ ผมมาซื้อที่หลังแต่ผมไม่ได้ซื้อจากช็อปนะ ผมซื้อของมือสองเอา คือซื้อร้านโคเมเฮียวนะ มันเหลือประมาณ หกพัน บาท เราคิดว่า แต่คนบอกโอ้ยช้อนส้อมซื้อมือสองเหรอ ทำไมต้องไปซื้อมือสอง อืม จริงเราซื้อมาจริงแทบจะไม่ใช้ แล้วมันก็รู้สึกแบบเวลาเราไปกินโรงอาหารกินอะไรเงี้ย เราก็แบบ ก็เป็นช้อนปากใครปากยิ่งกว่านี้อีก ก็มันแบบไม่ได้มายแค่ล้างแล้วก็จบอะไรเงี้ย แล้วก็มันคุ้มกว่าคุณ หกพัน นะใช่ไหม ดีกว่าไปเสีย หมื่นหกพัน บวกอีกหมื่นหนึ่ง หกพัน นี่ก็ว่าแพงนะ อะไรเงี้ย แทบจะส่ายหัวแล้ว อะไรเงี้ย แต่ก็คิดว่าเออ มันยังได้กระเป๋าผ้ามาด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าแบบมันก็โอเคนะ ถือว่ามา complete ในส่วนของตัว accessory พวก Prada พวกนี้นะครับ ก็โอเค คลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ยังไงก็ใครที่ชอบความไร้สาระบ้าๆบอๆอย่างเงี้ย ก็ฝากติดตามไว้ด้วยละกันนะครับ แล้วครั้งหน้าจะมีของไร้สาระมาอีกไหมนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ